สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องป้องปายเนาะ ตอนนี้ก็นั่งรถอยู่จ้ะ ตำบลท่าตูม สวัสดีลูก สวัสดีครับ ไหนนักเรียน แทบบ่ได้นอนพี่น้องจ้า ไปเร็ว ไหนมาดีเนี่ย แทบไม่ได้นอนเลย สภาพ ต่อรถจากสุรินทร์ไปลงร้อยเอ็ด เพราะว่าสุรินทร์มันหมด มารับเด็กๆกลับบ้านครับ หนีลูกปืนใหญ่ เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ถังอะไรไป ถังพังเหรอ เนาะ เมื่อคืนนี้พี่น้องจ้า ปู่มารับที่จังหวัดสุวรรณภูมิเนาะ อยู่สุวรรณภูมิเมื่อคืนนี้ มาฮอดสุวรรณภูมิกี่โมงพี่เห็นเมื่อคืน
4 ทุ่ม
4 ทุ่มบ่
5 ทุ่มมั้ง
5 ทุ่ม ไปถึงบ้านตี 1 เนาะ ก็หลายกิโลเติบ เที่ยงคืน ตี 1 ถึงบ้านเมื่อคืน ไม่ได้นอนไม่ได้หลับเลย พับเสื้อผ้าเสื้อผ่อน นอนชั่วโมงเดียวพี่น้องเอ้ย <coughs> ได้นอนชั่วโมงเดียวก็ลุก ลุกมา เข้ามาในเมืองอีกว่ารถเบิดอีก ตี 4 ครึ่ง รถไม่มีก็ต้องต่อจากขี่สุรินทร์ร้อยเอ็ดเนาะ ร้อยเอ็ด แล้วก็ร้อยเอ็ดไปมุกดาหารเนาะ ห้องน้ำตลอด นั่งรถสองต่อเอา ข้าวไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ คอยดูว่าจะไปถึงร้อยเอ็ดจักโมงเนาะพี่น้องจ้า ยิงลูกปืนก่อน ใส่สุดเก่าคือเก่าไม่ซอก
แอบ
ฮอดสุวรรณภูมิพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียว
ง่วง
เนี่ย บ่ได้ถ่ายตอนลงซื้อข้าวเหนียว
เอ็ม
ซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ตับไก่ แล้วก็ซองกระดูกกินไปเนาะ
มันไม่มีตับอะมันมีหัวใจด้วยอะ
น้องน้ำกินข้าวเหนียว
บุรีรัมย์
ก๋วยเตี๋ยวมะระ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหม นี่ก็สุวรรณภูมิผ่านมาเลยเป็นห้องจ้า เป็นร้อยเอ็ดแล้วก็ซื้อตั๋วต่อไปมุกดาหาร เฮาก็บ่ได้หนักหยังมื้อนี้มีกระเป๋าใบเดียวเสื้อผ้าน้องเท็นน้องน้ำแค่นั้นเอง ของพ่อกับแม่ใส่ชุดเก่ากลับ
นานาคอนตนุก อยู่ไหน
อยู่กับพ่อ
ประชาธิปไตยประชาธิปไตยลาว คำแนะนำ
รถออก9:30พี่น้องเลยตอนนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ด ตาบ่ได้นอนจนเบลอตาเลย รอรถออกจ้า คันไหนนะลุง
ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเหรอ คันเล็กๆนั่นหรือเปล่า
น่าจะ
เนาะ อันนี้ไป อุดรบ้านป้าน้อยนี่นะ
เอ๊
สวัสดีค่ะ ไปอุดรจ้า อุดรธานี นั่งรถไปกลับพี่น้อง ตาแทบหลับ ออกจากร้อยเอ็ด9:30ไปถึงมุกดาหารกี่โมงบัด
ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
2-3 ชั่วโมงคือเก่าเนาะ
เที่ยงมาได้มาถึง
ตอนนั้นนั่ง4 โมงบ่ ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง 3 ชั่วโมง นี่แต่ฝนบ่ตกเนาะ <coughs> ออกจากนี่9:30ไปถึงนู่นประมาณ11 โมงแล้วมั้ง หืม ก็
แล้ว40 บาทก็คือค่าซื้อตั๋วเท่าไหร่
แค่ตัดผมให้น่ะ นั่งกันดีหรอกนั่งกันดีหันหน้ามา <coughs> ค่าตัดผมไหมหนู
ได้เลย
20 บาท 20 บาทบอก
ฮะ
20 บาท
เออ
โอ้รอรถรอเรือ
ฮะรอเรือ
รอเรือรอรถ
แม่ขึ้นเรือเหรอ
รอรถรอเรือพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่ามื้อนี้ก็เห็นกระด้างกว่าเก่าลูกระเบิดนะว่าซั่น
ยายายา
พอมาฮอดพี่แล้วแท้จริงเนี่ยย่าน่ะบ่อยากให้มานะ
นี่หน่อย25
ฮะ อะไรนะ
25เมื่อวาน
อะไร <coughs> พาสปอร์ตใคร ค่าตัวนะ3-4 คนนะ640 บาทลง640นะคะ ฮอดมุกดาหาร 12 โมงป่าย เอาอะไร ขนมอะไรอีก โอ้โหโมแตงเนาะ ถึงลาวกี่โมงเนาะบาทเนี่ย รอรถอยู่จ้ารอรถอยู่พี่น้องจะสิออกจากโมงเดือนนี้ก็เด้อ ทางตลอดพี่น้องเอ้ย มือบดเว้น ตอนนี้กำลังจะข้ามด่านเอ้ยตอนนี้กำลังจะ ไปด่านมุกดาหารค่ะพี่น้อง แต่ล่าสุดตอนนี้ปราสาทลงหกลูกแล้วจากอำเภอปราสาท <coughs> อำเภอปราสาทลงหกลูกแล้ว
ไหนเด้อ
อำเภอปราสาท
3 โล 3 โล
ลงหกลูกแล้ว
ก็โรงเรียน2 โลร้อยบางมันพุธ3 โลร้อย อยากซื้อกินเด้อฝนตกเด้อ
ฝนตกตลอดมื้อ
ชื่อไม่ได้กินเด้อ
พ่อแม่ไม่กิน
จ้า มาขายบางไม้จ้า
ออกมาตั้งแต่กี่โมงตี 4ใช่ไหม
ค่ะ
ตี 5 ตี <coughs> 4กูออกมาจากบ้าน โอ้โหนางรถจะถึงจะต่อพี่น้องเอ้ย นางรถ3ต่อ ขวมไปลาวอีกต่อหนึ่งเป็น4 มีกระเป๋ามีเงินไหมนะ
มี
เรามาปลอดภัยแล้วพี่น้องเลย ปราสาทลุงละสี่ลูกนะคะ
หก
หกลูกแล้วบอ
ไม่บอก
ปราสาทก็ติดกับบ้านเรานั่นแหละอำเภอปราสาท
ภาษาไหน
อำเภอปราสาทบ้านพวงไง
ไม่รู้
ไปดูว่าถึงด่านลาวกี่โมงอยู่เนี่ย ตอนนี้บ่ายโมงแล้วใช่ไหม
มัง
ได้มา ซีดาดองไปฝากแม่ไม่นี่กินเองด้วยแหละ ดูดิดูดิแล้วกระเป๋าออก เมื่อวานนี้ หารถมุกดาหารกับปิดพี่น้องครับบ่หับเนาะ ฝนตกมัน ยโสมุกดาหารก็ไม่มี เมื่อกี้โปรแกรมจะมาด้วยที่นี่ย่าบอกว่าไม่ต้องไปหรอกมันอยู่ไกลมันอยู่ ไกลหมู่บ้านเราแต่ ไกลจะที่ป่าที่หอปราสาท โอ้ย อร่อยไหมลูก เดี๋ยวสิถามเล่าแล้วพี่น้องจ้าว่า พระพุทธาหับแต่บัวาด <laughs> นางจนบาน แกมก็เตรียมตัวจะมาแล้วเมื่อคืนพับเสื้อผ้าอย่างแรงเลย ดูฟันดิ คนหน่อยนะลุงใช่ไหม ลุงคนน้อยใช่ไหม เพราะว่าช่วงบ่ายไม่ค่อยมีคนเนาะ อี ดีเลยพี่น้องจะได้กดง่ายๆเลยกดไม่ไหว ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณคอมเมนต์กำลังใจเด้อเนาะ อยู่ดีแม่งบ่สุขุสุคนเลยจ้าสู้ๆเด้อพี่น้องทางสุรินทร์เฮากันเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย